ทุกครั้งที่มีปัญหา ผู้ใหญ่บางคนมักจะบอกว่า เด็ก ๆ อย่าไปยุ่งกับการเมือง แต่ในเมื่ออนาคตเป็นของเรา เราจะอยู่เงียบได้ยังไง
เลือกตั้งเหรอ ใครจะไปสนล่ะ มันก็เหมือนเดิมทุกที
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลยไง
ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหมายถึง การที่ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงมีส่วนร่วม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเคารพในกฎหมาย และสถาบันหลักของประเทศกันด้วยนะคะ
ครูครับ แล้วเราจะเริ่มยังไงครับในฐานะนักเรียนคนหนึ่ง
เริ่มจากการเรียนรู้หน้าที่ของตนเอง เรียนรู้และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และไม่กลัวที่จะตั้งคำถามค่ะ
ผมเริ่มจากการชวนเพื่อน ๆ มาคุย มาร่วมกันตั้งคำถาม ไม่ใช่เพื่อต่อต้าน แต่เพื่อเข้าใจ เพื่อพัฒนา เพื่อหาทางออกด้วยกัน
เราอยากมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่ต้องทะเลาะกัน
พวกเราคือพลเมืองรุ่นใหม่
เราเชื่อว่าประชาธิปไตยที่แท้จริง
ไม่ได้จบแค่หน้าหีบเลือกตั้ง
แต่มันเริ่มที่ความรับผิดชอบ ความเข้าใจ
และการเคารพซึ่งกันและกัน
พลเมืองรุ่นใหม่ ก้าวไปด้วยใจกล้า เชื่อมั่นในคุณค่าสิทธิและเสรี ร่วมมือกันสร้าง สังคมที่ดี ประชาธิปไตยนี้ เป็นของทุกคน
เราจะฟังกันและกันเคารพสิทธิ์เท่ากัน มือจับมือเดินร่วมทางสร้างอนาคตที่สว่างไสวด้วยหัวใจประชาธิปไตย เราจะฟังกันและกัน เคารพสิทธิ์เท่ากัน มือจับมือเดินร่วมทางสร้างอนาคตที่สว่างไสว ด้วยหัวใจประชาธิปไตย